สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ก็ได้เวลาตักลงสระแล้วนะคะ หลังจากที่เรา อันนี้ก็มีผู้กำกับอยู่นะ
ที่เดิมมันจะได้นี่ มันจะโดน
ผู้กำกับ
เอาลง เอาลง เอาลง
ตอนแรกเป็นคนแจกตั๋วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่แล้วเป็นผู้กำกับ หน่วยอะไรคะนี่ หน่วยปราบปรามอะไรคะ <laughs> ผู้กำกับ
หน่วยปราบปรามชนเหล็ก
<laughs> คิดว่าปราบปรามเมีย <laughs> บ่ได้ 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 ว่าที่เขาสิปราบปรามเฮาว่าติ แล้วเราพาขึ้นไปมุมสูงนะ อ้าว <laughs> ห้ามตกเด้อ <laughs>
โอ้ เหล็กสิหักเด้ครับนี่ เหล็กหักเด้นี่
เอาแนวนี้ เอามา <laughs> แล้วสิลายตาเด้นี่ ให้บ่าววุฒิถือให้มันหนึ่งค่ะ ตกตูม <laughs> แกล้งกันเว้ย แกล้งกัน <laughs> สู้มากนะคะ แต่ละคลิป
ถ่ายคลิปให้หน่อย
มีการถ่ายคลิปแม่น้อย เป็นเรื่องเลยครับ
500 ครับ
ดูนะครับ มืออาชีพเขานั่งแล้ว <laughs> มือสมัครเล่น โอ้ มืออาชีพสั่นยันละ หิวข้าวหรือหิวอะไร พวกกายเหยียบไหม แตกได้นี่ โอ้ อันนี้เราลงดินไว้เพื่อเลี้ยงปลานะ ดูผู้ให้กำลังใจเราวัว
ไม่ได้เลี้ยงกบ
ไปตรงไหนอะ
ให้มันทั่ว
เบิ่งเกตอะมาน้ำหน่อยเด้อ
เอาลูกป่าแจ็ค มือตะเกียบความร้อน ปีนเอา เพราะว่าได้แล้วละคลิปนึงอ่ะสองคลิปแล้ว น้ำมันมันสิเบิดก่อน
ดูน้ำมันด้วยดูน้ำมันด้วย ดูน้ำมันด้วยมันจะหมดยัง
จะหมดแล้วรีบลงมาเนี่ย
หมดแล้วรีบลง ฝนจะตกแล้ว
กันเบิดค่ามือต้องซื้อเติมได้ป่ะนี่
เอียงกันนะ
กันเบิดค่ามือต้องซื้อเติมได้ป่ะนี่
ไปรับจ้างมาก็ รับจ้างมาซื้อน้ำมันทำตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ที่ให้หนูซื้อมาเนี่ย
เบิดและละ
<laughs>
ปล่อยว่าสิได้ไปโกยมันอีกอยู่
ตรงไหน
มันง่าย
<laughs>
เป็นส้มเลย
วางโครงการไว้นะช่างวางแบบวางโครงการไว้เลย งานต่อไปนี่ กล้วยขี้วัว
มาต่อ
ใช่เลย
ไปจู่ ไม่กินหรอก บ่คือดอกบ่คือบ่คือ
เป็นยังมันจอย
บ่ไปหน้าซุมือต่อสิต่อตายแล้วก็เอาน้ำกระแทหน้าเนาะ ไปเบิ่งน้ำไปย่างก้มไปเบิ่งได้นะ
อ่ะลื่นลื่นลื่นแตกเอาวิ่งเออจับมือด้วยจับมือด้วยเอาเปลี่ยนไงจับมือโอ
ได้ยินว่า
้
มันกรีขาอยู่
น้ำมันหมดคามือใครคนนั้นเติมไม่ใช่ลงมา
แม่
ใครขับน้ำมันหมดคนนั้นเติม
แม่ เอาละครับถึงมือ มืออาชีพแล้วนะครับ น้ำมันสิเบิดแล้วว่าซั่น
ในประตู
สั่งนกว่านะคะ
เอาไว้
ทำแข่งกับฝนนะ
ไปจับมันเถอะเปลืองมา นี่ถอยถอย กรีถอย
โอ้ ครึ่งบ่อเลยครับ สงสัยบ่าววุฒิจะได้ไปกุยแล้ว เนื่องจากว่าเมียใส่ดินเยอะ <laughs> บ่ทัวสะ <laughs> เจ้าอย่าสิพากันลง รุ่นใหญ่เข้ามาแล้วรุ่นใหญ่เข้ามาแล้ว เจ้าก็หลบรถแหน่หัวหน้า
ลูกค้าทักมาลูกค้าทักมา
ลูกค้ายังอีก ลูกค้ายังอีก นี่ก็เป็นช่างฮีงนะคะ รับหน้าที่ต่อ พอแล้วมุมนู้นน่ะ สูงแล้วตรงนั้นน่ะ ฮะ บ่ เออ ถอย ถอยครับป้างถอย มานี่มาหาแม่ฝั่งนี้ โอ้ โอ้ ทำลายกันด้างทางอ้อม อันนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะ ฝนรินรินลงเม็ดมาแล้วค่ะ ทำงานแข่งกับท่ามกลางสายฝนจริงๆนะ เดี๋ยวมันตก เดี๋ยวมันตกฟัง
มายืนตรงนี้เลย เออ
เอามันยางไปแหมมันคือบอลมอเตอร์ไซค์ไปนำ
มอเตอร์ไซค์แหม
หันมากองฝั่งนี้แล้วนะ สามรถที่ช่างนกเทไว้นะ ก็จะเอาลงมุมนี้นะนี่ แถวนี้เลยนะ เบาได้เบาครับลูกพี่ เบาได้เบาครับลูกพี่
เออ นิ่มซ่าเลย
เหลือเฟือนะ ดินเนี่ย เหลือเลยนะนี่ เอาขุดออกมาเนี่ย
ข้างในเนี่ย
ข้างในอะ แกอยู่ไม่ถึง การทำทางให้เขาอีกเด้ เกลี่ยทางอีกพร้อม โยนให้เข้าไปข้างใน แล้วเราจะหลบนะให้ ช่างนี้แกล้งนะ แกล้งกัน ฝนตกลงเม็ดนะ อันนี้ก็ลงดินเพื่อจะเลี้ยงปลานิลนะคะทุกคน เนี่ย รอติดตามนะ บ่อปลาของแม่เนอะนะกับพ่อยอดนะทุกคน แกบอกว่าแกจะเลี้ยงไว้กินหน้าเกี่ยวข้าวนะคะ ก็นับไปอีกประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เราก็เกี่ยวข้าวแล้ว ส่วนมากเราจะเกี่ยวข้าวเดือนตุลานะคะทุกคน โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำบายดี สวัสดีค่ะ